เป็นวิถีชีวิตที่ค่อนข้างสวยงามเนาะถือว่า หาชมได้เฉพาะ ชนบทลาวเราเท่านั้นเนาะท่านผู้ชม มาแต่อาบน้ำอาบใด อาบห้วยโอ้คนหลายบ่อยู่ห้วย เอาน้ำมาหดสวนบ่โอ้ ถือว่าแม่เฒ่าเพิ่นกำลังใส่บัวหดผักท่านผู้ชม โอ้ค่ำแลงมางัวก็ เริ่มกลับเข้าบ้านเข้าเรือนเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ท่านผู้ชมถือว่า แม่เพิ่นกำลัง ตำข้าว เส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางออกสู่เมืองวิระเอาสบายดีท่านผู้ชมเนาะพบกันอีกเช่นเคยเนาะกับบ่าวต้อย มื้อนี้ทีมงานของเราก็มาอยู่ที่บ้านใหม่วังเงือก อ่าเมืองบัวลภาแขวงคำม่วนนะท่านผู้ชมถือว่ามีโอกาสได้ มาผ่านมาเนาะ ก็ได้แวะเยี่ยมยามถามข่าววิถีชีวิตของ อ่าพี่น้องบ้านใหม่ ถือว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งอีกเนาะที่ขึ้นกับเมืองบัวลภา ซึ่งว่าเป็นเส้นทางออกสู่เมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตนะท่านผู้ชมถือว่าเป็นการเดินทางที่แบบ ยาวนานเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิถีชีวิตกันเนาะท่านผู้ชมท่านผู้ชมถือว่า แม่เพิ่นกำลัง ตำข้าว ตำแล้วแล้วเนาะเพิ่นกำลังฟัดเนาะ
อืม
เพิ่นใกล้มาท่ากินอัน แกะเพิ่นฟัดออก
ไปดังไปทายทายเข่งก็ได้โอ้ยเข่งได้เข่งเอาเอามาก็เป็นออนไลน์
อันนี้เพิ่นกำลังฝัดข้าวเนาะ
แทนจะเอามา บอก เอาไปก็คือหมูอะคือดองงอยออเลย จะพดจบมันนะ โจ๊กก็มันยึดขันหลอดแหวนจบ แต่จัมโบ้ เอามาไปเอาเนื้อเนื้อฟองตรงไหน อยู่เอาน้ำมือ
เอาน้ำมาหดสวนบ่โอ้ เอาน้ำหดสวน สวนผัก สวนน้อยเนาะไม่เท่า สวนน้อย เฮ้ยปลูกอย่างไรเนาะสวนเพิ่นโอ้ปลูกผักบัวมะเขือ
อ่ะอ่ะใจเย็นนะ
ครบเนาะ เดี๋ยวไม่เท่าเพิ่นกำลังใส่บัวหดผักท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นเล้าข้าวเพิ่นเนาะท่านผู้ชมตอนนี้
ใช่
ร้านบ่นะร้านบ่
ข้าวลูก
ลูกสาวโอ้ลูกสาวมาตำข้าวช่วยบ่
อืม
เป็นยานเนาะ
ทายปะ
<laughs> ลูกสาวย่านลูกสาวก็เลย
ตำจะได้ตำสองมือบ่ได้ตำมือเดียว
ก็มือเดียว
โอ
สองมือก็ได้บ่
้
ได้หมด
ผู้บ่าว ดงใต้เพิ่นลองตำเบิ่ง
เอามือเดียวหรือตำสองมือ
มือเดียวก็เจ้าตำ
ตำมือเดียวบ่ ตำเรื่องนี้บ่
เออ
เออ
เป็นอยู่ในเนาะนี่เนาะ
เออ
โอ้
มันเหียจะว่ากันได้
เออเฮียจะกยา
<laughs>
บ่เคยตำเลยนี่
เออลองเอาบ่เคยตำจักเทื่อบ่นี่
บ่
ใครอยู่มันซากน้อยได้คันซากใหญ่นี่โอ้หนักขนาดไหน
เดี๋ยวก็
โอ้ยโอ้ยสมมุติว่าเอา
<laughs>
สื่อข่าวตะเพนมาหนวดแล้ว
เออ
โอ้ยได้บ่จ๊ะ
ชั่วโมงชั่วโมงนึงแล้วบ่เจ้าตำนะ
เออ
แล้วเนาะ
โอ้เราเปลี่ยนมือนำได้
อืม
เปลี่ยน
เราตำเราเปลี่ยนมือนำ
แม่น
บ่เปลี่ยนจะก็เมื่อยเลยเมื่อยอ่ะ
เข้า เข้านี่ ก่อนก่อนสิมาตำเนี่ยเอาไปตากแดดก่อนแม่นบ่เข้า
ถ่ายวิดีโอได้ถ่ายยัง
เออ
โอ้ยอันบอกลูกสาวตำก็ย้านซ้ำเนาะ บ่ตำให้เบิ่งซ้ำเนาะ
อะไรอะไร
<laughs> เอ้ยย่าย่านละบ่ตำมันก็บ่เป็นหยัง ย้านย้าน ย้านมาจับเด็กน้อยบ่
อืม
ย้านคนมาจับเด็กน้อยเนาะหลาน เพิ่นบ่ตำให้เบิ่งซ้ำเนาะ ชั่วโมงหนึงแล้วอยู่เนาะ
เอออิงตาม
ข้าวแห้งก็แล้วไว้เนาะ
อืม มันตำไว้จะฮอดมอง
สองสองคนตำแห้งไว้เนาะ
แองไว้เออ้
โอ สองคนตำแห้งไว้เนาะเพิ่นว่าเนาะ จักหลังคาเฮือนแม่บ้านนะ ฮอดบ่ร้อย
หกสิบไป
หกสิบปลายหลังคาเฮือนโอ้ บ้านนี้ถือว่าหกหกสิบปลายหลังคาเฮือนเนาะท่านผู้ชม
ชาม
หกสิบสามภาพบ้านเฮือนภาพวิถีชีวิตเนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่า พี่น้องบ้านใหม่ บ้านใหม่บ่เนี่ย อันเดียวกันบ่กับวังเงือก
เออ
โอ้เขาเอิ้นบ้านใหม่วังเงือกเนาะโอ้ถือว่าบ้านช่องเพิ่นก็ ค่อนข้างเงียบสงบดีเนาะท่านผู้ชมถือว่าเป็นบ้านค่อนข้างอยู่ ซอกหลีก ถือว่าเกือบจากสุดเมืองบูรพาไปแล้วนะท่านผู้ชม บ้านเฮือนเพิ่นก็ แบบนี้ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเพิ่นอ่าตักน้ำเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราสังเกตเห็นเพิ่น ไป ตักน้ำห้วย น้ำบาดาลเนาะ โอ้เฮือนครัวแม่นี่เป็นมุงไม้อยู่แน่นอนครับสมนั้น เออ เออ <laughs> ตักน้ำบาดาล อันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศ <laughs> เส้นทางใจกลางบ้านนะท่านผู้ชม ถือว่า เป็นภาพวิถีชีวิตยามแลงๆที่หาเบิ่งหาชมยาก เส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางออกสู่เมืองวิระ แขวงสะหวันนะเขตนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวทีมงานเราสิไปเบิ่งเพิ่นอาบน้ำ ท่านผู้ชมถือว่า น้ำบาดาลจุดนี้ถือว่า เป็นหนึ่งในสองจุดของ น้ำบาดาลในหมู่บ้าน ถือว่ามีสองจุดบ่ไอ้น้ำบาดาลเนี่ย มีมีสองบ่อนเนาะ โอ้หมดบ้านเป็นของโครงการบ่
เออ
โอ้ของโครงการเพิ่นมาช่วยเหลือเนาะถือว่าเป็นน้ำบาดาลของโครงการเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเบิดบ้านเนี่ยมีอยู่สองจุดสำหรับน้ำบาดาล ตอนนี้หลานน้อยเพิ่นกำลังอาบน้ำ โอ้ค่ำแรงมางัวก็ เริ่มกลับเข้าบ้านเข้าเฮือนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวทีมงานเราสิไปเลาะเบิ่งจุดที่เป็นน้ำบาดาลที่เพิ่นบอกเว้าเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าในบ้านนี่มีน้ำบาดาลอยู่สองจุด ถือว่าปีนี้เป็น แปลกๆเนาะท่านผู้ชมถือว่า ช่วง หน้าร้อนแต่ว่ามีลมพัดแรงคือกับหน้าหนาวสังเกตเบิ่ง ลมพัดใบม่วงนะท่านผู้ชม ถือว่า ลมค่อนข้างแรงหลายเนาะ ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศวิถีชีวิตกับพี่น้องบ้านใหม่วังเงือก เมืองบุรพาแขวงคำม่วนนะครับท่านผู้ชม อ่ะฮะ
มันมาข้อชื่อชีแล้ว ที่ก็ชามละ
อ่าปีหน้าขายมันต้นก็ซื้อหงสีน้อย
จะว่าเข้าไพ่อีกสี่ล้าน
ก็บ่ได้ตาม เอายังบ่ได้เข้าไฟบ่
จะเอาเงินจะใช้
สี่ล้านบ่เข้าไฟ
เออ
โอ้ แพง
สี่ล้านห้า
สี่ล้านสี่ล้านห้าเนาะดึงไฟเข้าเฮือน ถือว่ายังบ่ได้มีไฟบ่เฮือนเจ้าแม่
มีเด้ต่อแต่หมด
มี โอ้แต่ว่าต่อต่อที่เฮือนอื่นมา
โทรศัพท์คือตุ้น ได้ก็ช้ำตั้งจึงพัดลงมาให้
<laughs>
เงียบเรียปลาอยู่เงียบตะดัง
เพิ่นบ่มีโรงสีเนาะเพิ่นว่าเนาะ
เลยจิกจิกไอ้จุไม่แต่เงียบ
ไฟก็ต่อแต่เฮือนหมู่มา โอ้คันได้โรงสีน้อยนี่คือสิ บ่ได้ตำมันเนาะ
โอ
ก็เบาเบาแห้งเลย
้
โอ้คันมีสีน้อยจ้าง
แต่ก็มวยมือนี่ตำ
ถ้าไปไปจ้างเขาสีเป่าเท่าไหร่
เป่าสิบห้าเช้า
สิบห้าพัน สามพันโอ้แพงเนาะ
แพงเออเดี๋ยวบ่มีเงิน
ตามเอาเนาะ ตามเอาทีละน้อยเอาเนาะบ่มีเงิน
เนี่ยกระจายไปคดีก็ตามไล่บ่ ตาตะละไหลเวีย
ทำนี่เอาเอาไปเกลือหมูบ่
บ่ได้บ่มีหมูบ่มีไก่กระเทียมอ่ะ
บ่มีหมูโอ้ ฟัดทิ่มเลย
เออ
หมูมันมีไก่มันมี
บ่มีละประชาก็บ่มีละ
บ่มีหมูมีไก่ฟัดทิ่มเลยเนาะเพิ่นว่าเนาะโอ้
หมูก็บ่มีไก่ก็บ่มี
นี่เนาะท่านผู้ชมที่ว่าหลังจากตำแล้วเพิ่นก็เอามาใส่กระด้งฟัดจังซี่เนาะ ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการตำข้าว ถือว่า นี่ก็สำเร็จ เอาไปมากินได้บัดนี้เนาะ นี่เขาเรียกว่าการฝัดข้าวนะท่านผู้ชมเนาะ
เฮ็ดละแซ่บจะไหน ต้องนึกๆแล้วมันลาดไปว่า ว่าจะอันนี้สิ
เป็นวิถีชีวิตที่ค่อนข้างสวยงามเนาะถือว่า หาชมได้เฉพาะชนบทลาวเราเท่านั้นเนาะท่านผู้ชม ใช่เฮือนเจ้า
บ้านาย
นี่โอ้เฮือนเพื่อนหลังนี้เนาะ หลังน้อยนี้เนาะ ต่อไฟมาจากเฮือนผู้อื่นหมดเนี่ย
อืม
โอ้ อยู่จักคนเฮือนเจ้า
น่าเราเชิงเชิงนะ
จักคน
หอมเป็นรถ
สองคน
มีคนสะพายห้อง
ฮ่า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 
ต่อไปมันเป็นง่ายเข้าไปนั่นแหละ
อ่า จักหน่อยสิได้เฮือนใหญ่ อดเอา
สามลูกสามสิบห้า
<laughs> สิอยู่จักคนก็ห้าคน
ห้าก็เวียบพ่อกับแม่เลยนะ
โอ้ห้ารวมทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกก็สามคน <laughs> เอาเนาะท่านผู้ชมถือว่า <laughs> ก็เบิ่งวิถีชีวิตกันไปพอหอมปากหอมคอเนาะก็ พอ มาได้กินฮอดกัน วันนี้เราสิไป บ้านอื่นต่อแล้วนะท่านผู้ชม ต้นพร้าวนี่ค่อนข้าง สวยงามดี เดี๋ยวทีมงานเราสิ เดินทางไปถ่ายทำในสถานที่อื่นต่ออีก แล้วท่านผู้ชมถือว่า หลังจากที่ย่างเลาะกลางบ้านแล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตหลายอย่างบัดนี้ทีมงานเราสิขี่เลาะถ่ายเลยเนาะขี่รถถ่ายให้เบิ่งอ่าบรรยากาศสองข้างทางของบ้านใหม่วังเงือกไปเลยเนาะท่านผู้ชมช่วงแรงๆนี่เพิ่นกำลังกลับจากเบียกจากงานเนาะบรรยากาศระหว่างทางนี่ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะท่านผู้ชมถือว่าเป็นไฮไลท์ของการเดินทางในสายชนบทก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นในขณะที่เราบ่ได้ตั้งใจไปถ่ายนะเนาะท่านผู้ชมโอ้ยฟ้าเมื่อถามก่อนไปฮะมาแต่อาบน้ำอาบใด
โอ้ย
อาบห้วยโอ้คนหลายบ่อยู่ห้วย
บ่
ใช่เฮือนเฮือนเจ้าอยู่ไสฮะเฮือนเจ้าอยู่เทิงพุโอ้ไปกับน้องบ่
บ่ไปกับหมู่
อ๋อไปกับหมู่เอาเอา <laughs> เพิ่นมาแต่อาบน้ำเนาะท่านผู้ชมอาบน้ำห้วยได้เนาะบ้านเนี่ยไปเบิ่งดูเนาะว่าเพิ่นอาบห้วยใดโอ้อาบห้วยนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าเฮาสิขึ้นเดี๋ยวเพิ่นกำลังอาบน้ำห้วยแต่ว่าเฮาสิขึ้นขัวไปเลยเนาะท่านผู้ชมอ่าเส้นทางทรหดขนาดเนาะสัญญาณเน็ตดีบ่อยู่นี่ลิ้นเน็ตบ่